นี่น้องนิวกับน้องพี่เป๊กนี่ใครที่อยากชิมวันนี้แวะมาลองชิมกันได้นะคะ เอามาทักทายก่อน มีอันไหนที่ขายดีสุด จะเป็นรสนี้ใช่ไหมคะรสอะไรเอ่ย อ๋อซอส truffle mayo อันนี้แหละที่เขาขายดี ถ้าเกิดใครชอบแวะมาลองชิมลองชิมไหมชิมได้
ขอลองชิมหน่อยครับ
และทุกคนจะต้องติดใจกับเมนูนี้จ้า
ทำไมไม่ตามน้องที่เดินไม่มีเนี่ย ยากมากที่จะเดินตาม
นี่เลยค่ะ
ด้วยเหรอคะ
ใช่ข้าวเกรียบของเขาจะมีตัวซอสที่เป็น mayo อันนี้ truffle mayo แล้วก็จะมีเป็นน้ำพริกเผาต่างๆ แต่ว่าที่ขายดีในโซเชียลคือนี้เลย
ครับ
น้องติตาลองไหม ได้ค่ะ อืม
ครับอร่อยอร่อยมากเลยครับมันเข้ากัน
มาเลย
อันนี้ใครที่อยากชิมวันนี้แวะมา
นี่ค่ะ
อร่อยครีมมี่เนาะ
ลองชิมกันได้ อันนี้ ปกติแล้ว
น้ำจิ้มอร่อย
มาแล้วนะคะ ส่งน้องต้นข้าวกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็เป็นน้องต้นกล้วย
ค่ะ
น้องต้นไผ่ น้องต้นอะไรต้นน้ำส่วนนี้
ต้นหญ้าขอเป็นต้นยาแพรกได้ไหมคะต้นยาแพรก
ต้นหญ้าอีกแล้ว นะคะ
นี่ร้านนี้นะคะ อันนี้ที่ให้ชิมคืออะไรคะเป็นซอสอะไร
ข้าวเกรียบนะคะ
อ๋อพริกมาโยน้ำพริกเผามาโย วันนี้มาลองชิมได้นะคะสำหรับร้านข้าวเกรียบอะไรของคุณเป๊กกับคุณนิว
พี่ดอนพี่ดอน ใครไปกดตังค์ให้แม่หน่อยสิแม่อยากให้ซื้อ
ข้าวเกรียบอันนี้คือตอนที่ออกมาแรกๆหมดนะ สั่งกันไม่ทันศิลปินดาราไม่มีโอกาสได้กินเพราะฉะนั้นใครเดินมาแล้วอยากชิมเมนูอร่อยเชิญได้เลยค่ะ
มาเร็ว ร้านนี้เมื่อกี้น่าเอ็นดูสุดเลยนะคะทุกคนจ๋า
เวที
อยู่หน้าเวทีขายไม่ได้เลย
นิด นึง
เพราะว่าทุกคนแบบว่าเอาพื้นที่ไปของน้องต้นข้าวนะคะ ตอนนี้น้องต้นข้าวบอกว่าถ้าใครไม่ซื้อจะไม่ออกจากห้างเดี๋ยวจะใช้เวลาขังเอาไว้ มาชิมไอติมกันนะคะเดี๋ยวพี่เอขอให้น้องๆได้อธิบายนะคะลูกขา
ได้ค่ะพี่เอมาด้านนี้ได้ สำหรับใครมีพิเศษเชิญเลยค่ะ
วันนี้นะคะแบรนด์ของเรามีชื่อว่า Fruit ไอติมนะคะแบรนด์ไอติมทำจากผลไม้แท้100%เป็นผลไม้ออร์แกนิกนะคะจากถุงเกษตรกร
มีผลไม้อะไรบ้างคะเดี๋ยวแม่ให้ลูกชายแม่ชิมเลยลูก
วันนี้เต็มไปเลยค่ะมีตั้งแต่ส้มมันเบอรี่ค่ะ น้ำผึ้งมะนาวค่ะ มีแตงโมข้าวโพดมะพร้าวน้ำหอมฝรั่งสับปะรดค่ะ
อร่อยมากพี่ลินดาขา
รวมถึงสายสุขภาพนะคะเรามีกรีกโยเกิร์ตด้วยนะคะ เป็นกรีกโยเกิร์ตที่ มีสารสกัดจากใส่โปรตีนเพิ่มเข้าไปค่ะเป็นให้กับสำหรับสายรักสุขภาพ100%เลยนะคะ
อร่อยมากนะคะ
สนใจรสไหนแจ้งได้เลยนะคะน้องเป็น
นี่ค่ะ
สดชื่นครับ
ผลไม้ออร์แกนิก 100% ค่ะ
FC น้องต้นข้าวนะคะ ยืนนานขาเมื่อยนะคะ มาเลยค่ะ กินแล้วชื่นใจเลยค่ะ พลังมาเยอะเลยค่ะ
พลัง level up เลยครับ
เยอะมากเลยครับผู้คนตอนนี้
ไอศครีมเราไม่มีนมแป้งไข่
ตามแทบ
ใช
นะคะเป็น no
ไม่ไหวแล้ว
่
sugar ทั้งหมดค่ะน้ำตาล 0.4% นะคะ
พี่ยุ้ยปัทมพันธ์อยู่ไหนคะพี่ยุ้ย
เราจะให้น้องยุ้ยพี่ยุ้ยไป
และพี่น้องเก๋ไก่สไลเดอร์พี่แอนน่าจะเดินอยู่นะ
มาได้เลยค่ะ
สนใจรสไหนแวะเวียนเข้ามาแจ้งได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
เขามีรสใหม่มาทุกครั้งที่ออกงานกับพี่เอด้วยนะคราวนี้
อร่อยมาก
ไม่เคยออกงานที่ไหนเลยนะคะงานแรกออกกับพี่อาร์มงาน
เป็นรส ไอติม
ออกกับพี่อาร์ม
ที่สองออกกับพี่
ของพี่เ
ออกกับพี่เอนะ
เอเลยค่ะ
อ
คะทุกคนมาอุดหนุนกันเลยค่ะไอศกรีมที่อร่อยที่สุดในโลกที่พี่เอกินมานะคะแต่ที่คนอื่นกินพี่เอไม่รู้แต่นี้ที่พี่เอกินนะคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณร้านกู๊ดไอติมด้วยนะคะ
นะแล้วติดข้างหลังนะคะทุกคนขาเดี๋ยวขออนุญาตวิ่งไปแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้เลย
น้องยุ้ยมาเร็วพ่อขา
สวัสดีค่ะ
Uncle Boss พ่อเป็นอร่อยมากพ่อรอง
โอ้โหของโปรด
พ่อโปรโมทให้หน่อย Uncle Boss ว่าพ่อโปรดยังไงพ่อบอกหน่อย
อะไรนะ
หาไม่เจอเลยครับ น้องต้นข้าวไปไหนไม่รู้
Uncle Boss
อ๋อพ่อเวลาพ่อชอบทานเช้าเช้า
หายไปแล้ว
ดื่ม coffee นิดนึง coffee นิดแล้วก็กับ
อยู่ตรงไหนไม่รู้
Uncle Boss ใช่ใช่ โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับนี่
น้องต้นข้าวกลับแล้วนะครับทุกคนกลับไปแล้วหาไม่เจอ
จริงๆนะครับเนี่ยเอาไปทานอร่อยจริงๆผมทานแล้วอร่อยติดใจเลยครับ
อ๋อพ่อออกไปแล้วใช่ไหม
Uncle Boss นะครับ
ไปเราตามไป น้องต้นข้าวออกไปแล้วนะครับเนี่ย น้องออกไปแล้วนะฮะเราช่วยอยู่ตรงนู้นไม่ได้อยู่นะฮะออกไปแล้ว โอ้โห คนเยอะมาก
นะพี่เอขอถึงพ่อไว้ที่ร้าน
หาไม่เจอ
Uncle Boss แล้วนะ Uncle รองอยู่ที่ร้าน Uncle Boss นะใครอยากถ่ายรูปกับ Uncle รองได้ไอศกรีมอร่อยมาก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 นะคะ ไปจับมือเขาได้ไหม รองนะพ่อนะ
โอ้หาไม่เจอครับออกมาแล้วครับนี่ฮะ ไม่ทัน น้องกลับไปแล้ว หาไม่เจอ ครับหาไม่เจอ ขออภัย FC นะฮะหาไม่เจอ อ่ะพ่อแม่มาส่ง ตามไม่ทันนะฮะขออภัยผมมาเดินวนอยู่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเพราะคนเยอะมาก คนเยอะมากผมเดินวนหาอยู่นะฮะเพิ่งรู้ออกว่าออกมาแล้ว ฮะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอบพระคุณครับ ตามไม่ทันนะครับขออภัยเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวไปลงช่องไหมครับ
ฮะ
วันนี้อัดไปลงช่องไหม ลงใช่ไหมฮะ จะได้ไปดู
ได้ครับดูย้อนหลังได้ ครับผมสวัสดีครับ ครับขอบพระคุณครับผม ไปงั้นเราก็กลับ หาไม่เจอนะครับทุกคนขออภัยนี่ที่เดินแทบไม่มี <laughs> หลายคนทำไมไม่ตามเราผมหาอยู่ นั่นแหละ ก็เลย ไม่ทัน นะครับ ก็เลยไม่ทันนะครับไม่ทันจริงๆเราช่วยอยู่กับพี่เอช่วยกันเราไม่รู้ว่าเขาออกไปตอนไหนกัน อ๋อ เราคิดว่าเขากลับ เรายังคิดว่าเขาอยู่ในงานอยู่ เรื่องของเรื่อง เห็นพี่เอ present สินค้าคิดว่าอยู่ตรงนั้นเราก็ตามไปแต่พอตามไปแล้วไม่เห็น นะครับปรากฏว่า เขาออกมาแล้วเอาขออภัยไม่ทันอีกชั้นหนึ่งฮะ อ๋อ รถเราอยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวนะ อ่ะครับกลับกันทุกคนไว้เจอกันงานต่อไป โอ้ สวัสดีครับผม
เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วฮะ
เอ้ยวันนี้ทำไมช้าอ่ะเอ้ยทำไมเร็วจังอ่ะ
โอ้ เป็นงานอีเวนต์หรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า
เลย นั่นเนาะ
ครับ
แป๊บเดียว
แล้วรถพี่อยู่ไหนเนี่ย
นี่ผมอยู่เนี่ย
อ๋อ
แล้วพี่อยู่ไหน
รถผม น่าจะอยู่ชั้นที่ไหนกำลังเดินหา ครับครับขอบคุณมาก แล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้ประทับใจไหมฮะ
ได้เสียงไม่ตกเสียงโอเคเลย
เดินทางมาจากไหนครับ
ผมอยู่กรุงเทพนี่แหละถึงได้มา
อ๋อ เออ
ถ้าไม่อยู่กรุงเทพก็ไม่ถ้าไปต่างจังหวัดก็ไม่มาหรอก
ครับผม
ดีมากเสียงโอเค
ครับผม
แต่ยังไม่ไลฟ์ใช่ไหม
ใช่
ยังนะ
ครับเอาไว้เจอกันครับสวัสดีครับผม
โอเคโอเคครับ
ที่ไหนก็ต้องมีต้นข้าวที่